สวัสดีค่ะ พบกับช่องณิชาอินฟินิตี้ วันนี้เรามีเมนูของหวานมานำเสนอค่ะ เมนูน้ำกะทิแตงไทยนั่นเอง ยายให้แตงไทยมาลูกหนึ่งค่ะ เนื้อดีมากเลย กินเปล่าๆก็อร่อยนะคะ แต่วันนี้เราจะมาทำน้ำกะทิกันค่ะ เริ่มจากตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำไปสักครึ่งถ้วยค่ะ น้ำตาลสัก2ทัพพีนะคะ อันนี้ต้องกะเอาดูนะคะ ตัดใบเตยใส่สัก2ใบค่ะ เพิ่มความหอมให้กับน้ำกะทิของเรานะคะ ในส่วนของความหวานนี่เราต้องกะดูนะคะ เพราะว่าวันนี้เราทำหม้อเล็กค่ะ เราก็ใส่ตามเท่าที่เห็นเนี่ยค่ะ ประมาณ2ทัพพีนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเพื่อละลายค่ะ แล้วเราก็เคี่ยวในส่วนของน้ำตาลให้เดือดดีนะคะ พอเคี่ยวไปสักพักหนึ่ง น้ำตาลเดือดดี เราก็เติมน้ำกะทิค่ะ วันนี้เราประยุกต์ใช้ เราใช้น้ำกะทิกล่องนะคะ เพื่อความสะดวกค่ะ เราเทลงไปนะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ น้ำกะทิก็จะขาวข้นขึ้นมานะคะ จากนั้นพอผสมเข้ากันดีแล้ว ร้อนทั่วกันแล้ว เราก็ชิมรสความหวานค่ะ จะชอบหวานมากหวานน้อยชิมดูนะคะ ระดับความหวานของเราโอเคแล้วค่ะ ต้องให้ออกหวานนำนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปใส่กับแตงไทยใส่น้ำแข็งก็จะพอดีค่ะ พอความหวานโอเคแล้ว แม่ครัวจะเติมนมสดค่ะ เพิ่มความมันให้กับน้ำกะทินะคะ ฉะนั้นเวลากะความหวานเนี่ยต้องเผื่อนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเติมนมก็ จะเจือจางลงไปอีกหน่อยค่ะ พอใส่นมแล้วเนี่ย คนให้ความร้อนกระจายทั่วกันดีแล้วปิดไฟเลยนะคะ เราจะไม่เคี่ยวต่อแล้วนะคะ เพราะว่าเราใส่นมสดลงไปแล้วค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำกะทิเอาไว้ทานคู่กับแตงไทยหรือว่าอย่างอื่นได้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็รอให้เขาเย็นตัวค่ะ ระหว่างรอเรามาปอกแตงไทยกันค่ะ แตงไทยเนื้อด้านในสวยมากเลยนะคะ ฟูนุ่มมากเลยค่ะ กินเปล่าๆได้เลยนะคะ อันนี้เราก็ปอกใส่กล่องแช่ตู้เย็นไว้เลยค่ะ แล้วก็เวลาจะทานเราก็ตักใส่ถ้วยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งราดน้ำกะทิ หวานหอมชื่นใจมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ลองทำดูนะคะ ง่ายๆตามสไตล์ครัวบ้านเราค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะ จะได้มีเมนูใหม่ๆมานำเสนอค่ะ หวานหอมเย็นชื่นใจมากๆเลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ อร่อยมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ